พิเศษไปกว่านั้นนะครับชุดแต่งรอบคันนะครับ ฝาครอบนะครับอ่าประตูนะครับมีมาให้โอ้โหดูสปอร์ตยิ่งขึ้นเลยนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลต่อลิตรนะครับท่านผู้ชมนะถังหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าเติมน้ำมันถังหนึ่งไม่เกิน สองพัน บาทนะครับใช้ได้ยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นหนึ่งในร้อยที่สวยที่สุดในเต็นท์เลยนะครับท่านผู้ชมนะ รถสวยพร้อมจะเป็นของคุณนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ อาร์ตปัทโลนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด วันนี้นะครับ ผมมีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ เป็นรถ MITSUBISHI PAJERO สองจุดสี่ GT นะครับ Elite Edition นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้นะครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้นี่เองนะครับ ผมเลยรีบนะครับ เอามาให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถเข้าใหม่กันเลยนะครับนะเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเขานะจะเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มี Daytime Running มาให้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะครับ มีที่ล้างไฟใหญ่หน้ามาให้นะครับ มี park sensor ด้านหน้ามาให้อีก สี่ จุดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเรามีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับ คิ้วนะครับตัว C นะครับคาดในกันชนนะครับ เพิ่มความสปอร์ตขึ้นมานะครับ ไฟตัดหมอกของเขานะจะเป็นไฮโดรเจนนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้กระจังหน้าของ Elite Edition นะครับ จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ สังเกตง่ายๆเลยครับตรงนี้ผมนะตรงนี้ว่าเป็น Elite Edition ชุดแต่งนะครับมาให้รอบคันนะเป็นสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังมาให้ครบครบเลยนะครับ กล้องหน้าก็มีมาให้นะครับ นี่กล้องหน้านะครับ ผมบอกไปนะครับครบๆเลยโลโก้ Pajero Sport นะครับคาดฝาโปรงหน้ามาให้นะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับรถตัวท็อปน่าใช้แน่นอนนะครับ ด้านข้างนะครับล้อ Elite Edition นะครับจะเป็นล้อสีดำแบบนี้นะครับ จะมาด้วยขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับทุกท่านนะตรงนี้ยางนะเป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นยางติดมากับรถเลยนะครับทุกท่านนะช่วงลงช่วงล่างนะครับ ดีนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มแน่นอนนะครับ ด้านข้างของเขาก็จะมีอะไรบ้าง มีบันไดข้างครับ ราวหลังคาครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นหลังคาดำนะครับ หลังคาดำ คิ้วนะครับกันสาดนะครับมาให้นะครับ MITSUBISHI PAJERO คิ้วรีดน้ำตัวนอกโครเมียมมาให้นะครับท่านผู้ชมนะฝาครอบกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง แอล อี ดี พิเศษเป็นนั้นนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะครับ นอกจากกล้องแล้วก็มี blind spot มาให้ด้วย ซ้ายขวามีมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นกระจกนะครับ พิเศษไปกว่านั้นนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ ฝาครอบนะครับ อ่า ประตูนะครับ มีมาให้ โอ้โห ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประตูก่อนนะ ภายในก่อน ภายในของ Elite Edition นะครับสังเกตง่ายก็เหมือน ที อาร์ ดี นะครับภายในของ Elite นะครับจะเป็น two-tone นะครับสีดำตัดกันด้วยสีน้ำตาลนะครับเบาะสวยนะครับเห็นไหมเบาะสวยแผงประตูสวยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนโครงสร้างนี่ก็เห็นไหม เม็ดอาร์คนี่ครับเม็ดอาร์คเรียงเม็ดเดิมทุกจุดนะครับเม็ดอาร์คเท่าๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะ scuff plate นะครับ scuff plate ปาเจโร่นะครับอ่าเห็นไหมมีไฟด้วยนะครับนี่เขาเรียก scuff plate นะครับ นี่ หรือว่าคิ้วบันไดนั่นเองครับมีไฟนะซอกต่างๆเดิมทุกจุดแน่นอนนะครับรถสวยๆเลยตรงนี้นะฮะเห็นไหม สวยกิ๊บเลยนะครับท่านผู้ชมนะใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถเดิมแน่นอนนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อมาแน่นอนนะครับตรงนี้ สวยๆเลยนะครับนี่อะ ระบบเบรกของเขานะครับก็เป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อนะครับอ่ะคู่หน้าคู่หลังสภาพล้อนี่สวยนะครับนะสภาพกระทรงกระซีสวยนะครับรถก่อนปรับสภาพแบบนี้เลยโอ้โหด้านท้ายนะครับนี่ มาพร้อมสปอยเลอร์นะครับใหญ่ๆแบบนี้นะครับใหญ่ๆเลยไฟเบรกดวงที่สามอยู่ในกระจกนะครับก้านปัดน้ำฝนหลังนะครับคิ้วโครเมียมนะครับคาดฝาท้ายโลโก้ Mitsubishi โครเมียมครับโลโก้ Pajero Sport Elite Edition นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม park sensor ด้านหลังมาหกจุดนะครับนะ ชุดแต่งนะครับปลายท่อคู่หลอกนะครับใต้กันชนมาให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เป็นไฟท้ายยาวนะครับ ฝาท้ายตรงนี้ยังเป็นฝาท้ายธรรมดาอยู่นะครับยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ มาดูกันครับรถท้ายเดิมดูยังไงดูกันที่หัวน็อตเลยครับเห็นไหม หัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับมีตัวเลขในหัวน็อตนะครับสวยๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คฝาโปรงท้ายนี่เดิมๆนะครับน็อตต่างๆของโช้คฝาท้ายนี่เดิมๆเลยครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้ท้ายเดิมแน่นอนนะครับนี่ด้านท้ายนะครับเห็นไหมพื้นที่ใช้สอยวางสัมภาระมีประมาณนี้นะครับตรงนี้ครับก็เป็นช่องเก็บนะอุปกรณ์นะครับต่างๆนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นที่ขันนะครับ เอายางอะไหล่ลงนะครับท่านผู้ชมนะเอายางอะไหล่ลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้มียางอะไหล่ครับนี่มันจะมีมียางอะไหล่นี่ครับนี่บางตัวนะครับบางตัวที่เป็นปีสองพันสิบแปดไปแล้วอ่ะสิบเจ็ด สิบแปดนี่แหละบางคันนะครับเขาจะไม่มียางอะไหล่เขาจะมีชุดซ่อมยางอะไหล่ให้นะแต่คันนี้มียางอะไหล่ให้นะครับตรงนี้นะและตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเก็บอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินนะครับพวกแม่แรงพวกบล็อกถอดล้อจะไว้ตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่ รถสวยครับท่านผู้ชมนะรถสวยๆเลย รถก่อนปรับสภาพสภาพนี้นะนี่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันต่อนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเหมือนกับด้านขวานะครับท่านผู้ชมนะพงสภาพล้อนี่ก่อนปรับสภาพนะครับสวยๆอยู่นะครับเห็นไหม คาทรงคาซีสวยนะครับนี่เห็นไหม เปิดแผงประตูมาสวยกริบเลยนะไม่มีรอยขีดข่วนนะครับมาดูโครงสร้างกันต่อนะครับนี่เห็นไหม โครงทรงโครงสร้างนี่เดิมทุกจุดนะครับ นะฮะ สวยๆเลย มา scuff plate นะครับหรือว่าบันไดคิ้วบันไดนะเป็นคิ้วบันไดมีไฟทั้งสี่ด้านเลยนะครับนี่นะ ซอกต่างๆเดิมทุกจุดนะครับ ครับเห็นไหมรถก่อนปรับสภาพนะครับเห็นไหม ไม่มีใครหรอกครับกล้าเอามาทำคลิปมาทำเรียวๆแบบนี้นะครับอ่าสวยๆนะครับ blind spot มีกล้องสามร้อยหกสิบองศามีรอบคันนะครับ ยางล้อคู่หน้าก็สวยนะครับเห็นไหม คลิปเลย เดี๋ยวเราไปดู ภายใต้ฝากระโปรงหน้ากันดีกว่านะครับเมื่อกี้ผมพาดูด้านท้ายแล้วว่ารถมันท้ายเดิมเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าหน้าเดิมหรือเปล่าดูยังไงไปดูกันครับทุกท่านนะครับผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วนะครับนี่ฮะรถแบบ เรียวๆเลยยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะครับมาหัวลงหัวน็อตนี่เดิมสนิทจากโรงงานเลยนะครับไม่มีการเอากุญแจไปขันนะครับนี่ฮะสวยๆนะฝาโปรงหน้าเดิมนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมเรียงเม็ดทุกจุดนะครับมอกเดิมจากโรงงานนะครับเห็นไหม น็อตแก้มต่างๆนะครับไม่มีการขยับนะครับคานรับไปหน้าขวามี อาร์ เอช อยู่นะครับนะผมบอกเลยว่ารถเดิมจริงเลยครับท่านผู้ชมนะ คานรับไปหน้าซ้ายนะครับเห็นไหม แอล เอช นะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้แม่งสุดจริงรถสวยจริงรถหน้าเดิมจริงรถท้ายเดิมจริงนะครับ เครื่องยนต์นะครับนี่ไม่มีการแกะนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail ดี ไอ ดี นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าผมบอกเลยว่าทั้งแรงและก็ประหยัดนะครับแรงและก็ประหยัดผมบอกเลยอัตราสิ้นเปลืองนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลต่อลิตรนะครับท่านผู้ชมนะถังหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าเติมน้ำมันถังหนึ่งไม่เกิน สองพัน บาทนะครับใช้ได้ยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นงานดูในห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่านะว่าภายในห้องโดยสารก่อนปรับสภาพของ Elite เนี่ยมันจะสวยขนาดไหนไปดูกันเรามาดูภายในนะครับก่อนที่จะเอาไปปรับสภาพนะผมบอกเลยว่าภายในเห็นไหมเบาะคู่หน้านะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเห็นไหมเบาะของ Elite Edition นะครับจะเป็นเบาะ Coolmax นะครับเป็นเบาะสีน้ำตาลนะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเดินด้วยได้สีขาวนะเบาะนี่เห็นไหม แน่นๆเลยนะครับแน่นๆเลยเบาะไฟฟ้านี่ใช้งานได้ปกตินะครับตรงเบาะนะครับไฟฟ้าคู่หน้านี่ก็จะมีถุงลมนิรภัยมาให้ด้วยนะครับบอกเลยว่าออปชั่นเต็มนะครับระบบ safety เต็มครบนะครับ กุญแจนะครับเป็นกุญแจ keyless นะครับกุญแจมีดอกเดียวนะครับ กุญแจมีดอกเดียวนะครับตรงนี้อ่ะเราเป็นระบบ push start อ่ะฟังเสียงนะครับ นี่ครับฟังเสียงนะครับรถเป็นรถเดิมแน่นอนครับไม่มีการปรับแต่งครับไม่มีการเปลี่ยนท่อแทนท่อแคทแน่นอนครับฟังเสียง อันนี้เป็นเสียงเครื่องเดิมๆนะครับไม่มีการ remap ไม่มีการอะไรทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวพวงมาลัยนะครับอ่าคงความเป็นเอกลักษณ์ของปาเจโร่นะจะเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะครับ ตรงพวงมาลัยมี multifunction นะครับ traction control นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะ Adaptive Cruise Control นะครับ Paddle Shift นะครับมีมาให้ครบเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะตรงนี้ผมบอกเลยว่าครบแน่นอนหน้าจอแสดงผลของเขานะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวก่อนเป็นตัวหน้าหล่อนะครับจะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับอ่าเห็นไหมตรงนี้นะครับแล้วก็ ไมค์ของเขานะเป็นดิจิตอลนะครับอ่ารถคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเก้า ใช้งานมาแค่ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ เครื่องเล่นของเขานะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะครับรองรับ เอฟ เอ็ม ได้ เอ เอ็ม ได้ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ซี ดี ได้ ดี วี ดี ได้ครับนี่เห็นไหม นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นจอป๊อปนะครับอ่า Google Map ได้หมดนะครับ ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับ Dual Zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับอุณหภูมินี่มา ได้หมดเลยนะครับปรับ ซ้ายขวานะครับปรับได้หมดเลยตรงนี้นะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอ่าก็พลังรับแขนช่องเก็บของมาให้ในช่องเก็บของเนี่ยก็จะมี อ่าคล้ายๆปลั๊กนะครับคล้ายๆช่องเสียบ power outlet อีกหนึ่งช่องนะครับในเกะตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ ที่วางแก้วตรงแผงประตูที่วางแก้วตรงคอนโซลนะครับตรงนี้นะครับอ่าโหมด safety นะก็มีเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้า ตัวนี้เป็น parking sensor ด้านหน้านะครับระบบช่วยเตือนนะครับคล้ายๆ blind spot นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดแอร์ด้านหลังนะครับตรงนี้ก็คล้ายๆเครื่องฟอกอากาศนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับตรงนี้อ่าครบๆนะครับโหมดการลื่นไถลอยู่ด้านนี้มีหมดนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้นะผมบอกเลยครบๆเลย ชอบตรงที่ว่าตัวนี้ออปชั่นครบ rain sensor นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่านี่ครับ rain sensor นะครับเป็นกั้นปัดน้ำฝนออโต้นะครับไฟใหญ่หน้าเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ตัวนี้นะครับอ่านอกจากจะเป็นไฟใหญ่หน้าออโต้แล้วอ่าที่กั้นปัดน้ำฝนออโต้แล้วยังมีที่ล้างไฟใหญ่หน้ามาให้ด้วยนะครับครบๆเลยตรงนี้นะครับอ่ะ ผ้าหลังคากิฟนะครับบ้านบังแดดนะครับเป็นกระจกมีไฟนะครับซ้ายขวาเลยตรงนี้นะครับนี่กระจกนะครับเป็นกระจกตัดแสงนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ระบบ safety นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องพูดถึงว่าตัวนี้เป็นตัว Elite Edition นะครบแน่นอนครับ เอส อาร์ เอส ตรงพวงมาลัยนะครับ เอส อาร์ เอส คนนั่งข้างนะครับถุงลมนิรภัยตรงเบาะซ้ายขวานะครับมีมาให้นะครับ ถุงลมนิรภัยด้านหลังนะครับแล้วก็ถุงลมนิรภัยใต้คอพวงมาลัยตรงนี้มีมาให้ครบเลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่า แล้วก็รถคันนี้ก็นะครับผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงมาเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เลขคัสซีอาจจะตัวเล็กไปหน่อยนะครับมองไม่เห็นนะครับรถถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับรถออกป้ายแดงมานะครับแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่ป้ายแดงมานะครับ book service ครบนะครับเห็นไหม รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับอ่ แต่รถคันนี้ครับผมบอกเลยว่า Mitsubishi นะครับเขาจะรับประกันให้นะครับห้าปีแสนโลนะครับแต่รถคันนี้มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับแต่ระยะเวลานะครับสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สี่ ห้ารถหก เจ็ดปีแล้วนะครับตอนนี้ครับมันหมด warranty จากศูนย์แล้วแต่นะครับใครที่ออกรถกับผมนะครับผมรับประกันให้อีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับคิดจะออกรถนะครับคิดถึง Art Big Car ครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปดเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่สองแถวที่สามกันดีกว่าครับว่าห้องโดยสารแถวที่สองเนี่ยมี option อะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจห้องโดยสารแถวที่สามนะครับขึ้นลงยังไงเข้าไปแล้วจะรู้สึกยังไงไปดูกันนะครับห้องโดยสารแถวที่สองนะครับบอกเลยเนี่ยเบาะนี่ฮะแน่นๆเลยนะครับแน่นๆเลยอย่างนี้เลยนะครับสภาพนี่กริบเลยนะครับก่อนปรับสภาพนะครับนี่สิ่งอำนวยความสะดวกก็มาทักเท้าแขนนะครับที่วางแก้วมีมาให้แบบนี้นะครับอ่า ผมชอบตรงนี้เลยนี่ครับทีวีกลางนะครับอ่าทีวีเนี่ยสามารถเล่นแยกนะครับจากเครื่องเล่นด้านหน้าได้เลยนะครับสามารถใส่แผ่น ดี วี ดี ได้นะครับอ่าสามารถใส่แผ่น ดี วี ดี ได้ดู ดี วี ดี แยกได้เลยครับตรงนี้นะ แล้วก็ชอบตรงที่มีนี่ครับช่องเสียบ power outlet ด้านหลังมาให้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้อีกสองช่องนะครับนี่เอาผมบอกเลยว่าแตกต่างแล้วก็ท็อปกว่ารุ่นอื่นๆแน่นอนนะสิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีพนักเท้าแขนซองเก็บเอกสารหลังเบาะมีมาให้ครบๆนะครับเห็นไหม แอร์สามแถวแบบนี้เลยโหครบครันเลยครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ก็เป็นสวิตช์หรือว่าตู้ control แอร์แถวที่สองแถวที่สามนะครับตรงนี้สามารถอ่านี่ครับสามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้สามารถอ่าเปิด up พัดลมนะ down พัดลมได้เลยนะครับตรงนี้ไฟนะครับเพดานนะครับเป็นสีส้มนะครับตรงนี้อ่านะ เดี๋ยวเราไปดูการขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่สามกันดีกว่านะครับ การขึ้นลงห้องโดยสารแถวที่สามนะครับผมบอกเลยง่ายครับง้างเบาะปุ๊บมาลักษณะนี้นะครับเบาะจะดีดมาลักษณะนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วเราก็ ก้าวนะครับเข้ามานั่งนะครับภายในห้องโดยสารแถวที่สามนะครับ ท่านผู้ชมนะครับอาจจะเห็นว่าหลังตรงนะครับอ่าไม่ต้องกลัวครับเบาะสามารถปรับเอนได้ลักษณะนี้เลยครับเห็นไหม ปรับเอนได้ลักษณะนี้อึ๊บอ่าซ้ายขวาปรับเอนได้ headroom เหลือ legroom เหลือนะครับผมบอกเลยว่าขึ้นง่ายนะครับ เข้ามานั่งแล้วนะครับไม่รู้สึกอึดอัดนะครับผมบอกเลยนะ ลงก็ง่ายนะครับอ่ายังไงนะครับผมฝากท่านผู้ชมนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัวแบรนด์หลักนะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลย Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที นะครับ Elite Edition นะครับปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันดีกว่านะครับว่าช่วงล่างรถก่อนปรับสภาพแบบเรียวๆเลยครับว่ามันจะสวยขนาดไหนมันจะสมบูรณ์ขนาดไหนไปดูกันเลยครับครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูช่วงล่างของ Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดสี่ จี ที นะครับ Elite Edition สอง ดับเบิลยู ดี นะครับปี สองพัน สิบเก้า แบบเรียวๆนะครับแบบไม่มีการทำอะไรเลยนะมาดูกันเลยนะครับนี่ครับช่วงล่างด้านหลังนะครับของเขาก็จะเป็นชุดอ่า camber แบบนี้นะครับเป็นชุด camber นะครับมาพร้อมกับสปริงนะครับอ่าสปริงแล้วก็โช้คคู่หลังนะครับท่านผู้ชมนะโช้คคู่หลังนะครับเห็นไหมก่อนปรับสภาพนะครับชุดเหล็กกันโคลงด้านหลังนะครับพร้อมกับสกรูกันโคลงด้านหลังนี่ครับท่านผู้ชมนะไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ ซีลเพลาขับแล้วว่าซีลเฟืองท้ายนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับจะบีไม่เยิ้มนะครับไม่มีน้ำมันไหลออกมานะครับช่วงล่างถือว่าโอเคเลยนะครับท่านผู้ชมนะมาดูช่วงล่างด้านหน้านะครับเนี่ยช่วงล่างด้านหน้าสภาพเนี่ยนะครับมันยังไม่มีการปรับสภาพนะครับเห็นไหมบูชปีกนกบนบูชปีกนกล่างยางหุ้มเพลานะครับ rack ต่างๆนะครับเห็นไหมไม่รั่วไม่ซึมไม่มีจระบีไม่มีน้ำมันเยิ้มออกมาครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าช่วงล่างมันโคตรดีเลยอะฮะสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะถ้าได้มีการปรับสภาพได้มีการล้างทำความสะอาดออกมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นหนึ่งในร้อยที่สวยที่สุดในเต็นท์เลยนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไป test drive กันดีกว่านะครับว่ารถนะเข้าใหม่นะครับก่อนปรับสภาพเนี่ยช่วงล่างมันจะดีจริงเหมือนที่ผมพูดไหมไปดูกันเลยปะ ดูช่วงล่างแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู สมรรถนะนะครับเวลาผมขับขี่นะครับว่ามันจะดีจริงเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับ ย้ำอีกนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้อ่ะ เครื่องเกียร์นะครับอันนี้ผมปล่อยมือนะครับ โดดคอสะพานเลย อ่ะโดดคอสะพานลงมาแล้วนะครับไม่ดึงซ้ายดึงขวานะครับ smooth แน่นอนนะครับเครื่องเกียร์นะครับช่วงล่างเนี่ยผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วรถก่อนปรับสภาพนะครับผมบอกเลยว่าให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่ผมพูดได้ว่าอะไรเพราะผมก็ใช้ปาเจโร่นะครับโฉมนี้อยู่นะครับท่านผู้ชมนะผมก็ใช้ปาเจโร่อยู่เหมือนกันนะครับอ่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการใช้ paddle shift นะครับ paddle shift นะครับก็จะมีบวกมีลบนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับแปด speed นะครับตรงนะตัวนี้จะเป็นแปด speed ตอนนี้นะครับมันจะอยู่ที่ ดี หก นะครับ ดี หก ละตรงนี้นะครับสักครู่นะครับอ่า ดี หก อ่า blind spot เตือนนะครับมีครบนะครับวันนี้ option ครบเลยตัว Elite Edition มาดูกันนะครับ อันนี้เป็น ดี หก อยู่นะครับ ดี เจ็ด แล้วนะครับอ่ามา ดี แปด นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แปด speed นะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าเกียร์นะครับอ่า paddle shift ต่างๆนี่ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ไปนี่เห็นไหมบอกเลยว่าดีนะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคากันเลยดีกว่านะครับว่า วันนี้นะครับอ่าผมจะเอา Mitsubishi Pajero นะครับ สองจุดสี่ จี ที นะครับ Premium Elite Edition มาขายเท่าไหร่ไป ไปฟังราคากัน เราดูรถกันทุกซอกทุกมุมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังราคากันอีกรอบนะครับว่าวันนี้ผมจะเอา Mitsubishi Pajero นะครับ ส สองจุดสี่ นะครับ Elite Edition นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเก้า มามาขายเท่าไหร่ วันนี้นะครับผมมาขายนะครับ แปดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำว่า แปดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถนะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษตลอดสัญญานะครับ ไม่สะดวกมานะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับ ไม่สะดวกมารับรถนะครับ เรามีบริการจัดส่งถึงที่นะครับ คิดจะออกรถนะครับ คิดถึง Art Big Car นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด หก หก ห้า เก้า แปด ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.